สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับนักเรียน ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของกรณีศึกษาการแก้ปัญหาตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ซึ่งเป็นบทที่ เจ็ด อยู่ในหน่วยการเรียนรู้การแก้ปัญหาตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นบทสุดท้ายแล้วที่เราจะเรียนกันนะครับจำได้ไหมครับว่าคราวก่อนเนี่ยครูให้การบ้านเป็น case study case study หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูนะครับก็สามารถลองดูได้นะครับ ตอนนี้ครูก็จะแสดงลิงก์ให้เราได้เปิดดูกันนะครับ ก็จะมี คิว อาร์ code อ่าตอนนี้ก็ให้รีบๆเปิดดูเลยนะครับ ถ้านักเรียนที่ได้ชมคลิป case study ของเด็กชายรพีพัฒน์รัตนเตมีนะครับ ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนที่อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ แล้วก็ได้ไปรับรางวัลชนะเลิศที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เขาก็ได้มีการทอล์กโชว์ในผลิตภัณฑ์ถังขยะอัจฉริยะของเขาในรายการ TEDx จุฬาลงกรณ์อยู่นั่นเองนะครับ โดยเขามีทอล์กโชว์ในหัวข้อสำหรับผมฝันสร้างได้นั่นเองนะครับ เราลองมาวิเคราะห์ว่าไอ้ case study เนี่ยนะครับ มันมีหลักการหรือมีการใช้กระบวนการออกแบบทางวิศวกรรมอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจำได้ไหมครับว่ากระบวนการออกแบบทางวิศวกรรมเนี่ยมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนครับ มีทั้งหมด หก ขั้นตอนนั่นเองนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกก็คือเป็นการระบุปัญหา identification problems นะครับ เด็กชายรพีพัฒน์เนี่ยเขาเห็นปัญหาจากอะไรครับ นักเรียนทราบไหมครับ แน่นอนครับ เขามองปัญหาจากขยะที่เกิดขึ้นนะครับ เขาก็มีการตั้งคำถามว่าเวลาขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ย คนที่ขับรถเขาเห็นอะไรบ้าง บางคนจะตอบว่าเห็นต้นไม้ เห็นนู่นเห็นนี่ แต่เด็กคนนี้เขาบอกว่าเขาเห็นปัญหา ปัญหาที่เขาเห็นก็คือขยะนะครับ ซึ่งปัญหาขยะเนี่ยเขาก็ได้ทำการวิเคราะห์ว่ามันมีปัญหาส่งผลกระทบอะไรบ้าง เช่นขยะเน่าเหม็นทำให้เกิดน้ำท่วม น้ำอุดตันในท่อระบายน้ำนะครับ นี่เป็นสาเหตุหลักเลยที่กรุงเทพของเราน้ำท่วมนะครับ เนื่องจากปัญหาขยะนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์แล้วนะครับ ก็พูดถึงว่าไอ้มันเกิดจากอะไรบ้าง มันอาจจะเป็นเพราะว่าขยะอาจจะมีไม่เพียงพอหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะไม่มีถังขยะณจุดนั้น เลยทำให้คนต้องทิ้งถังขยะไปนะครับ ทำให้เกิดส่งกลิ่นเน่าเหม็นนะครับขั้นตอนต่อไปของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมจำได้ไหมครับ ขั้นที่สองเป็นขั้นรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกลุ่มของเด็กชายรพีพัฒน์เนี่ยเขาได้ทำการ รวบรวมข้อมูลอย่างไรครับ เขาก็มีการสัมภาษณ์สังเกตแล้วก็จากประสบการณ์ เขาก็ไปปรึกษาคุณครูในโรงเรียนนะครับว่าเฮ้ยเขาได้สนใจในเรื่องของการสร้างถังขยะเพื่อกำจัดขยะโดยมีไอเดียเป็นโมเดลให้อาจารย์ได้ชม และให้ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอาจารย์ก็ให้คำแนะนำมา เขาก็มาปรับปรุงแล้วก็สร้างเป็นถังขยะนะครับ ก็มีการสังเกตจากการใช้ถังขยะในโรงเรียนนะครับ มีการรวบรวมประสบการณ์โดยการสังเกตว่าในโรงเรียนเขามีลักษณะการใช้บรรจุภัณฑ์อย่างไร มีแก้วน้ำอย่างไร ซึ่งแก้วที่เขาใช้มีลักษณะอย่างไรนะครับ เขาจะได้ออกแบบผลิตภัณฑ์หรือถังขยะที่มันตรงตามความต้องการของผู้ใช้นั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ในกลุ่มของเด็กชายรพีพัฒน์ในครูจะขอเรียกว่าการสร้างถังขยะอัจฉริยะแล้วกันนะครับ ซึ่งขั้นที่สามนะครับเป็นการออกแบบวิธีการแก้ปัญหานะครับก็คือเมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วใช่ไหมครับเราก็ มาตั้งคำถามว่าแล้วเราจะทำอย่างไรเราจะแก้ปัญหามันได้อย่างไรนะครับในเรื่องของถังขยะอัจฉริยะเขาก็ตั้งคำถามว่าเราจะสร้างถังขยะที่สามารถแยกบรรจุภัณฑ์ระหว่างของเหลวกับไอตัวบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้วซึ่งซึ่งเป็นตัวแก้วนั่นเองนะครับว่าจะมีขั้นตอนการแยกยังไงนะครับ ซึ่งถังขยะใบแรกนะครับก็มีชื่อว่าเจ้าถังใสนะครับเขาก็สร้างเป็นถังใบแรกซึ่งมีลักษณะใสๆนะครับแล้วก็ใช้หลักการในเรื่องของ slope นะครับทำให้เวลาใส่แก้วลงไปแล้วมันก็ไหลออกไปน้ำก็จะไหลลงแล้วก็แก้วก็จะไหลออกไปแล้วก็จะมีรูทำให้น้ำระบายลงไปข้างล่างถังขยะนะครับแต่ในกระบวนการในการออกแบบหรือตัวต้นแบบนี้มันยังมีปัญหาอยู่นะครับแล้วเขามีการวางแผนดำเนินการยังไงแน่นอนครับก็เป็นการวางแผนโดยการออกแบบชิ้นงานขึ้นมานะครับจัดหาวัสดุแล้วก็สร้างชิ้นงานแล้วก็มีการทดสอบจะเห็นว่าน้องๆเขาจะได้ทดสอบโดยการไปตั้งในโรงเรียนจริงๆเลยนะครับว่ามันเกิดประโยชน์ยังไงมันมีจุดบกพร่องตรงไหนไหมแล้วก็มีการประเมินเพื่อจะนำไปปรับปรุงและแก้ไขต่อไปนะครับซึ่งในขั้นที่สี่ในการวางแผนดำเนินการหลังจากที่น้องเขาได้เจ้าถังใสเนี่ยซึ่งเป็นถังที่เอาไปใช้โรงเรียนเขาก็ได้นำเจ้าถังใสเนี่ยไปเข้าร่วมโครงการประกวดที่ประเทศเกาหลีแล้วก็ได้รางวัลมาแต่ก็ได้ข้อปรับปรุงแก้ไขมาหลายๆอย่างเลยนะครับซึ่งก็มีประโยชน์แล้วหลังจากนั้นนะคุณครูก็ชวนเด็กกลุ่มนี้ไปแข่งที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเขาก็เลยมีการทดสอบและหาวิธีที่การปรับปรุงแก้ไขทำยังไงให้ถังใสเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในขั้นตอนที่ห้านะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการทดสอบปรับปรุงแก้ไขและประเมินผลนะครับซึ่งหลังจากที่น้องๆเขาไปแข่งที่ประเทศเกาหลีนะครับไอ้เจ้าถังใสเนี่ยก็ได้ถูกใช้ในโรงเรียนใช่ไหมครับแต่มันก็ยังมีข้อผิดพลาดที่ยังต้องแก้ไขนะครับน้องๆเขาก็ได้ช่วยกัน brainstorming ช่วยกันคิดว่าเราจะมีการปรับปรุงแก้ไขไอ้เจ้าถังใสให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นยังไงนะครับโดยการที่เขาปรับปรุงให้ติดตั้งตัวลักษณะถังทั้งหมดเลยให้มีความน่าสนใจในการใช้นะครับมีการบอกขั้นตอนการใช้มีตัว spring cover ก็คือเป็นฝาดีดนะครับเวลาใส่กดยกเข้าไปแล้วก็ดีดปุ๊บแก้วมันก็ตกลงไปนะครับแล้วก็แยกระหว่างของเหลวกับบรรจุภัณฑ์นะครับออกจากกันแล้วนอกจากนี้น้ำที่แยกออกไปแล้วมันยังผ่านกระบวนการกรองครับน้ำยังสามารถนำกลับไปใช้ประโยชน์ต่อได้อีกด้วยเห็นไหมครับมีความชาญฉลาดเลยนะครับหลังจากมีการปรับปรุงแก้ไขแล้วนะครับและตัวถังขยะมันยังสามารถบรรจุได้มากขึ้นเนื่องจากมีตัว paddle ก็คือตัวเหยียบนะครับหลังจากที่เด็กนักเรียนหรือว่าใครก็ตามทิ้งขยะไปปุ๊บเราเหยียบไอ้ตัว paddle นั้นนะครับมันก็จะทำการบีบอัดภาชนะทำให้ภาชนะบรรจุภัณฑ์นั้นเล็กลงพลาสติกขยะที่เราทิ้งลงไปถังขยะมันก็จะเล็กลงไปใช่ไหมครับทำให้บรรจุขยะได้มากขึ้น สรุปนะครับไอ้เจ้าถังอัจฉริยะเนี่ยก็ทำให้ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับเป็นผลงานให้กับน้องๆนะครับเพราะว่าได้ไปประกวดที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ได้รับรางวัลเหรียญทองเกียรติยศเลยทีเดียวนะครับเด็กป หก นะครับเนี่ยแล้วเรามาดูขั้นตอนสุดท้ายกันดีกว่านะครับในเรื่องของการนำเสนอผลงานว่าน้องๆเขามีการนำเสนอผลงานในรูปแบบไหนอย่างที่ครูบอกว่าในการนำเสนอผลงานของขั้นที่หกของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ยมันมีการนำเสนอผลงานในรูปแบบไหนบ้างมีรูปแบบของโปสเตอร์รูปแบบของรายงานรูปแบบของการ นำเสนอโดยใช้แอปพลิเคชันสื่อมัลติมีเดียต่างๆนะครับในที่นี้น้องระพีพัฒน์นะครับก็ได้นำเสนอโดยรูปแบบของทอล์กโชว์นั่นเองนะครับเป็นการบรรยายและมีการสาธิตนะครับเหมือนสตีฟ จ็อบส์เวลามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็จะมานำเสนอก็รูปแบบคล้ายๆกันเลยนะครับซึ่งน้องเขามานำเสนอในหัวข้อคอนเซ็ปต์ที่ชื่อว่าสำหรับผมฝันสร้างได้ก็เป็นการสร้างแรงจูงใจในการนำเสนอนะครับทำให้ผู้ชมอยากติดตามอยากฟังมากขึ้นว่าไอ้ผลงานที่น้องเขาสร้างเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงเพราะว่าผลงานที่น้องเขาสร้างเนี่ยมันมีแรงบันดาลใจมาจากความฝันนั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับในการวิเคราะห์ในเรื่องของ case study ถังขยะอัจฉริยะของกลุ่มเด็กนักเรียนชั้นป หก นะครับจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญทองเกียรติยศย้ำเลยนะครับซึ่งการแก้ปัญหาหรือพัฒนางานตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับช่วยให้มีการทำงานอย่างเป็นระบบ และมีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับและเราสามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ง่ายขึ้นเมื่อเกิดข้อผิดพลาดหรือถ้าเราต้องการปรับปรุง ชิ้นงานหรือผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากการแก้ปัญหาหรือพัฒนางานตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ทั้งในรูปแบบของชิ้นงานหรือกระบวนการหรือวิธีการก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นชิ้นงานอย่างเดียวขึ้นอยู่กับบริบทหรือสถานการณ์ของปัญหานั้นว่าเราจะแก้ปัญหาเพื่อที่เราจะสร้างเป็นชิ้นงานขึ้นมาหรือจะเป็นวิธีการขึ้นมาซึ่งในบทนี้นะครูก็จะขอยกตัวอย่างกรณีศึกษาต่างๆนะครับในการแก้ปัญหาหรือพัฒนางานตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับกรณีศึกษาแรกนะครับเราก็จะมาดูกันเป็นกรณีศึกษาการปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ฝาขวดเครื่องดื่มนั่นเองนะครับซึ่งเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่จะให้นักเรียนชมกันนะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็จะทำโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นั่นเองนะครับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาวิชาคอมพิวเตอร์นะครับก็พร้อมแล้วก็ให้นักเรียนไปชมกรณีศึกษาแรกกันเลยครับเชิญครับ
วันนี้เรามีตัวอย่างการแก้ปัญหาของผู้ผลิตเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งมาให้ศึกษากันครับ จากปัญหาการออกแบบฝาขวดเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งที่มีลักษณะเป็นฝาจีบ ซึ่งมีปัญหาต่อการเปิดฝาขวดของผู้บริโภค ด้วยฝาขวดที่มีลักษณะเป็นแบบฝาจีบ ที่มีข้อดีคือความคงทนแข็งแรง แต่ในข้อดีนั้นก็เป็นปัญหาต่อผู้บริโภคที่จะต้องหาที่เปิดขวด หรือวิธีอื่นๆ ในการเปิดฝาขวด ซึ่งส่งผลกระทบให้ยอดขายลดลง หรือไม่เพิ่มขึ้น ดังนั้น ผู้ผลิตจึงจำเป็นต้องคิดวิธีแก้ปัญหาดังกล่าว เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค และยอดขายที่ดีขึ้น และเมื่อนำกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมมาช่วยในการแก้ปัญหา ก็จะมีลักษณะการแก้ปัญหาดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นระบุปัญหา ผู้ผลิตต้องคิดถึงปัญหา และต้องรู้ว่าจะต้องแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับฝาขวดที่เปิดยาก ให้ได้โดยเร็วที่สุด โดยใช้หลักการหาสาเหตุของปัญหา ด้วยแผนผังก้างปลา หรือ Fishbone Diagram โดยที่หัวปลาได้ระบุปัญหาหลักไว้ก็คือ ยอดขายตก ซึ่งมีสาเหตุหลักอยู่สองสาเหตุคือ ตัวผลิตภัณฑ์ และผู้บริโภค มีสาเหตุย่อยจากตัวผลิตภัณฑ์คือ ฝาขวดที่เปิดยาก และมีสาเหตุย่อยจากผู้บริโภคก็คือ เปิดฝาไม่ได้ และไม่มีที่เปิดฝาขวด ขั้นที่สอง ขั้นรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ผู้ผลิตก็ได้รวบรวมข้อมูลต่างๆ ตั้งแต่ผู้บริโภคต้องการฝาแบบใด จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของฝาขวดดีหรือไม่ หรือบริษัทใดเคยมีการแก้ปัญหาดังกล่าวแล้วบ้าง และผลที่แก้ปัญหานั้นออกมาเป็นอย่างไร ขั้นที่สาม ขั้นออกแบบวิธีการแก้ปัญหา หลังจากที่ผู้ผลิตได้รวบรวมข้อมูล ต่อมาก็ถึงขั้นตอนของการลงข้อสรุปว่าจะแก้ปัญหาแบบใด และข้อสรุปก็คือ การเปลี่ยนแปลงรูปแบบฝามาเป็นฝาแบบบิดเกลียว เพื่อให้ฝาเปิดง่ายขึ้นนั่นเอง ขั้นที่สี่ ขั้นวางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา ขั้นนี้ผู้ผลิตต้องเริ่มพัฒนางานตามที่ออกแบบ และมีกำหนดเวลาที่ชัดเจน ตั้งแต่การจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการผลิตฝาขวด หาหน่วยงานที่รับผลิต และกำหนดผู้รับผิดชอบ จากนั้นจึงระบุว่างานควรเริ่มเมื่อใด และสิ้นสุดเมื่อใด จนได้เป็นขวดแบบใหม่ที่มีฝาเปิดแบบบิดเกลียว ขั้นที่ห้า ขั้นทดสอบประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน ขั้นนี้ผู้ผลิตจะนำขวดแบบใหม่ไปให้ผู้บริโภคได้ใช้ และเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเสียงตอบรับจากผู้บริโภค จากนั้นผู้ผลิตจะนำข้อมูลที่ได้มาทำการประเมินว่าควรปรับปรุงหรือไม่ ผลสรุปก็คือ เสียงตอบรับจากผู้บริโภคดีขึ้น จากฝาขวดแบบบิดเกลียว ที่ช่วยให้เปิดขวดได้อย่างง่ายดาย และแทบจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆช่วยเลย ขั้นที่หก ขั้นนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน ขั้นนี้ผู้ผลิตต้องเริ่มเผยแพร่ต่อสาธารณชน ในเรื่องของสินค้าที่ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบของฝาแบบบิดเกลียวที่ได้ทำขึ้น โดยการโฆษณาเพื่อให้ยอดขายเพิ่มสูงขึ้นดังเช่นเคย
เป็นไงบ้างครับกรณีศึกษาแรกนะครับเรื่องปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ฝาขวดนะครับเขาก็เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจใช่ไหมครับว่าเขามีปัญหาเกิดจากการโรงงานผลิตบรรจุภัณฑ์เนี่ยไอ้ฝาขวดเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรมันเกิดปัญหาส่งผลกระทบต่อธุรกิจยังไงถ้าเราทำเป็นฝาจีบเนี่ยมันต้องใช้อุปกรณ์ในการเปิดซึ่งจะยุ่งยากในการดื่มใช่ไหมครับปัจจุบันฝาขวด น้ำหรือบรรจุภัณฑ์ที่เป็นลักษณะขวดเนี่ยก็กลายเป็นฝาบิดหรือฝาเกลียวกันหมดเลยนะครับหรือบางบรรจุภัณฑ์ก็จะเป็นลักษณะที่ไม่มีฝานะครับขึ้นอยู่กับการออกแบบหรือการดีไซน์ของผลิตภัณฑ์นั้นนั่นเองนะครับต่อไปมาดูกรณีศึกษาที่สองนะครับเป็นเรื่องของระบบจอดรถอัจฉริยะหรือเรียกว่า Smart Park นั่นเองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราไปยังสถานที่ต่างๆยกตัวอย่างเช่น ห้างสรรพสินค้าหรือไปเที่ยวท่องเที่ยวในที่ต่างๆครับปัญหาที่พบหลักๆซึ่งในจังหวัดกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยก็มีปัญหาที่เราพบเห็นได้อยู่เป็นประจำนะครับแต่ไม่ใช่ในช่วงนี้ใช่ไหมครับเป็นปัญหาอะไรครับเป็นปัญหาเรื่องของการจราจรที่ติดขัดใช่ไหมครับและนอกจากนี้จำนวนรถที่มีปริมาณมากนะครับเวลาเราต้องการจะจอดรถหรือไปทำธุระอะไรที่ไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างร้านหรือหน่วยงานราชการเนี่ยปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งที่เราจะพบเจอก็คือปัญหาของการจอดรถนั่นเองใช่ไหมครับขั้นตอนแรกนะครับคือขั้นระบุปัญหานะครับก็จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราไปจอดรถเนี่ย มันเกิดปัญหาอะไรขึ้น เวลาเราหาที่จอดรถ มันก็จะต้องใช้เวลาในการหาที่จอดรถใช่ไหมครับถ้าเราไม่มีสัญลักษณ์หรืออะไรบอกว่ามันมีที่จอดไหม ปัญหาที่พบเจออีกก็คือไม่มีที่จอดรถเกิดความแออัดวุ่นวายระหว่างการที่จะหาที่จอดรถใช่ไหมครับผู้ขับไม่สามารถจำตำแหน่งที่จอดรถของตนเองได้นี่คือปัญหาที่เราได้วิเคราะห์รวบรวมกันในการจะสร้างระบบจอดรถอัจฉริยะขึ้นมานะครับดังนั้นสรุปปัญหาที่ต้องแก้ไขนั่นก็คือผู้คนต้องการความสะดวกรวดเร็วในการจอดรถใช่ไหมครับโดยเฉพาะห้างสรรพสินค้านะครับบางทีเราขับรถไปแล้ววนเป็นสิบรอบแล้วยังไม่ได้ที่จอดนะครับเราก็จะไม่ไม่จอดแล้วครับเราก็ไม่ลงเลยเราก็ไม่ไปเลยก็ย้ายกลับบ้านนะครับขับรถกลับบ้านสบายใจนะครับขั้นตอนที่สองนะครับเป็นขั้นรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมีการสัมภาษณ์สำรวจแล้วก็ร่วมประสบการณ์นะครับจากประสบการณ์ที่พบเห็นนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับก็เป็นการเลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับเป็นการสำรวจจากกลุ่มเป้าหมายสัมภาษณ์จากกลุ่มเป้าหมายสังเกตจากกลุ่มเป้าหมายว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะกลุ่มเป้าหมายต้องการอะไรนะครับซึ่งเป็นการรวบรวมแนวคิดว่าทำยังไงลูกค้าถึงจะพอใจกับการจอดรถบริการจอดรถ ที่เราจะสร้างระบบ จอดรถอัจฉริยะนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับอย่างที่ครูเคยพูดไปในครั้งก่อนครับกลุ่มเป้าหมายก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มจะมีกลุ่มกลางกลุ่มที่สนับสนุนสุดโต่งและกลุ่มเป้าหมายที่ต่อต้านสุดโต่งนั่นเองนะครับก็จะมีสามกลุ่มด้วยกันนะครับซึ่งกลุ่มเป้าหมายสุดโต่งที่สนับสนุนนะครับเรียกว่า extreme user เนี่ยก็คือกลุ่มคนที่พอใจกับระบบการจอดรถในอาคารอยู่แล้วก็คือไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องปรับปรุงเขาก็พอใจอยู่แล้วกับกลุ่มที่เป็นเป้าหมายที่เป็นกลางครับ core user นะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็ชื่อก็บอกว่าเป็นกลางนะครับไม่ได้ไม่พอใจหรือไม่ได้ มีอคติใดๆนะครับและกลุ่มเป้าหมายสุดโต่งที่ต่อต้าน extreme user นี่ก็คือกลุ่มเป้าหมายที่มีอคติต่อระบบจอดรถไม่ว่าเขาจะปรับปรุงดียังไงยังไงก็ ไม่พอใจอยู่ดีใช่ไหมครับนี่เรียกว่ากลุ่มเป้าหมายสุดโต่งที่ต่อต้านนั่นเองนะครับขั้นตอนที่สามนะครับการออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหานะครับซึ่งขั้นตอนนี้มีการออกแบบเลือกวิธีการที่เหมาะสมว่าเราจะแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างไรนะครับเราจะตั้งคำถามแล้วว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ซึ่งเราเมื่อทราบปัญหาชัดเจนครับเราก็ต้องเลือกใช่ไหมครับเราอาจจะตั้งคำถามแรกเช่นเราทำให้ผู้ขับรถใช้เวลาในการจอดรถน้อยที่สุดเราจะทำไงให้ผู้ขับรถไม่ต้องหาที่จอด เองนะครับไม่ต้องวนหาแล้วเราจะทำยังไงให้ผู้ขับรถไม่ต้องแย่งที่จอดรถกันบางทีปัญหาที่จอดรถนี่ก็เป็นปัญหาระดับชาติเลยใช่ไหมครับบางทีโอ้โหกำลังจะถอยเข้ามาเจออีกคันเสียบฟุบเข้าไปโอ้โหน่าโมโหจริงๆนะครับ เราจะทำให้ผู้ขับรถสามารถจองที่จอดรถได้อย่างไรนะเป็นการตั้งคำถามขึ้นมาแล้วเราก็ออกแบบก็อาจจะเป็นระบบอัจฉริยะที่เรากำลังสร้างขึ้นมานะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่สี่นะครับการวางแผนและดำเนินการแก้ไขปัญหาทีนี้เราได้เลือกวิธีการแล้วเราจะทำระบบจอดรถอัจฉริยะโดยมีตัวเซ็นเซอร์นะมีการบอกจุดบอกตำแหน่งจอดรถนะ ก็คือระบบเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นระบบที่รวบรวมตำแหน่งที่จอดรถว่าตรงไหนว่างแล้วก็ส่งข้อมูลไปที่หน่วยกลางนั่นเองแล้วหน่วยกลางหรือระบบกลางเนี่ยจะทำหน้าที่คัดเลือกตำแหน่งที่สะดวกที่สุดให้กับผู้ขับเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อตำแหน่งนี้ชั้นนี้เราสามารถจอดได้นะครับและระบบจัดการกลางก็จะแจ้งผู้ขับรถว่าได้จองที่จอดรถจุดนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็อัจฉริยะจริงๆนะครับก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาขั้นตอนที่ห้านะครับก็มีการสร้าง prototype ขึ้นมาอย่างที่บอกนะครับเพื่อทดสอบก่อนนะครับอาคารจอดรถอัจฉริยะเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมครับถ้าเราไม่มีการออกแบบ prototype หรือคิดวางผังระบบอย่างชัดเจนนะครับมันก็จะทำให้เราสูญเสียทรัพยากรไปอย่างมากมายมหาศาลซึ่งทำให้ไม่ผลที่กำไรที่ได้ไม่คุ้มกับการลงทุนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็สร้าง prototype ก่อนนะครับ ดูว่าระบบมันโอเคไหมติดขัดยังไงเป็นการสร้างทดลองใช้โดยใช้ prototype เป็นตัวทดลองทดสอบนั่นเองนะครับหลังจากที่ทดสอบแล้วเราต้องมีการปรับปรุงแก้ไขถ้าเรารู้แล้วว่ามันมีปัญหายังไงนะครับโดยการอาจจะทำการ SWOT นะครับก็คือเป็นการหาจุดแข็งจุดอ่อนต่างๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในขั้นตอนที่หกนะครับการนำเสนอผลงานนะครับมันก็จะมีลักษณะการนำเสนอผลงานที่หลากหลายรูปแบบนะครับในการนำเสนอผลงานอาคารจอดรถเนี่ยเขาจะนำเสนอในรูปแบบของ Storyboard ก็ได้ใช่ไหมครับซึ่งนอกเหนือจากการ Present โดยใช้สื่อมัลติมีเดียต่างๆครับเราสร้างเป็น Storyboard ขึ้นมาเป็นเรื่องราวเล่าว่าตั้งแต่มีการวางแผนยังไงมีปัญหาที่ต้องการยังไงมีการสำรวจรวบรวมข้อมูลยังไงเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นกราฟแสดงให้เห็นมีแนวทางแก้ไขปัญหามีการทดลองมาแล้วนะเราถึงสร้างเป็นระบบจอดรถอัจฉริยะนี้ขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับตัวอย่างการแก้ไขปัญหาหรือพัฒนางานทั้งสามเรื่องที่นักเรียนได้เรียนมานะครับจะมีขั้นตอนและกระบวนการทำงานที่คล้ายกันนะครับเริ่มตั้งแต่การระบุปัญหาหรือความต้องการที่ชัดเจนต้องการพัฒนาวิธีการหรือชิ้นงานอะไรนอกจากนั้นเราก็ค่อยเริ่มสืบค้นและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีการออกแบบและวางแผนแก้ไขปัญหา ออกแบบชิ้นงานสร้างสรรค์ชิ้นงานมีวิธีการทดสอบประเมินและปรับปรุงแล้วนำไปสู่การนำเสนอนะครับเพื่อเผยแพร่ผลงานเพื่อใช้ในประโยชน์และต่อยอดในอนาคตต่อไปนะครับซึ่งกระบวนการในการสร้างสรรค์หรือพัฒนางานนี้เป็นการทำงานตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนั่นเองนะครับสำหรับบทที่เจ็ดก็จบลงแล้วนะครับเราก็ได้เรียนรู้นะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับเราเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับเป็น ฉบับหลักสูตรแบบเร่งรัดเลยทีเดียวนะครับ เราได้เรียนรู้และทำความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีว่าเทคโนโลยีมันคืออะไรมันคือสิ่งที่มนุษย์สร้างและพัฒนาขึ้นมาแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของวิธีการชิ้นงานนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการแล้วก็ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับและเทคโนโลยีมันยังสามารถเปลี่ยนแปลงและมีส่งผลกระทบให้กับมนุษย์หากเราต้องการที่จะออกแบบหรือสร้างสรรค์งานชิ้นงานผลิตภัณฑ์หรือจะคิดวิธีการในการแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ยเราจะสามารถเลือกใช้วัสดุและเครื่องมือที่เหมาะสมกับงานที่เราพัฒนาได้โดยที่เราต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เทคโนโลยีนั้นเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการพัฒนาอย่างยั่งยืนตลอดไปนั่นเองนะครับสำหรับวิชาการออกแบบเทคโนโลยีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ซึ่งสอนโดยคุณครูอาทิตย์สมศักดิ์สุวรรณเกษมก็ต้องขอขอบพระคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับในการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อแก้ปัญหาในสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นคือการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า นี้นะครับและสุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับอยู่บ้านอย่างมีความสุขและขอให้ทุกคนผ่านเหตุการณ์อันเลวร้ายนี้ไปได้โดยเร็วนะครับพักก่อนโคโรนาสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน